มามาดูคนกุ้ง จงกุ้งจง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกคนนะครับ มาพบกับบ่าวเหนืออีกเช่นเคยนะครับสำหรับแรงวันนี้กับเรามากินยำปูม้ากุ้งสดนะครับ วันนี้มากับจันดิวครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาจันดิวมากินยำปูม้าตัวเองนะครับกะฝากทุกคนนะครับ ฝากพี่ฝากน้องทุกคน เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหนือโดยการคอมเมนต์เนาะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามคลิปต่อๆไปของบ่าวเหนือตัวเองนะครับ อ่าวันนี้กะเมนูพิเศษสำหรับพี่น้องกูคู่กูคนเลยนะครับ
นั่นก็คือ
กะ ยำปูมา กับกุ้งสดนะครับ พักมาหนึ่งส่วนนะวันนี้มาพักหนึ่งส่วนมาจากแมคโครนะครับส่วนแมคโคร <laughs> ส่วนแมคโครก็คือเอาไปในแมคโครนะครับไปซื้อในแมคโครมานะครับ ก็มีพริกหวานเนาะกะหล่ำม่วงเนาะแล้วก็อันนี้มะถั่วปูนะครับ
มาแตงครับ
แตงกวาแล้วก็อันนี้อ่าจะเป็นผักกาดแก้วเนาะแล้วก็นี่ก็เป็นสลัดเนาะมาพี่น้องครับ
สลัด
อุไรยห่างเอามากินกันเลยลงมือกันเลยดีกว่าครับ
ไป
มาเลยครับจันดีครับเอาเลยครับ
นะครับอันนี้ไอ้ผสมกับกุ้งนะครับเนาะ
แล้วก็จะมี
เฮ้ย
กุ้งนิดหน่อยนะครับ กุ้งมีบ่อหลายตัวเนาะ
มีไม่เยอะนะครับ
เนี่ย
พอดีว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ซื้อมากี่หลายมาได้ครับ
อือหือ เนื้อปูมันหวานมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ มากิน ยำปูม้าเนาะ กับกุ้งสด อื้อหือ
แซ่บจริงไม่มโน
จะอีกาสุดยอด
อีกาเหมาะขนาด
อืมจะอีกาสุดยอด อื้อหือ เนี่ยปู อื้อหือ สุดยอดครับ หวานมากเลย
อืมกิน นี่ครับกุ้ง
มาเดี๋ยวชนกุ้ง ชนกุ้งจุ่ม <laughs> หวาน หวานมากๆเลย อืม
อืม
อื้อหือ
กินแข็งมากครับ
อื้อหือ หวานครับพี่น้อง อืม ตัดพริกหวานดูว่ะ ลงมาเลย อืม อื้อหือ สุดยอด นะ เนื้อปู ช่ำๆเลย อื้อหือ ขนาดขามันยังมีจีนนะ สุดยอดเลยครับผมมาก หลังจากห่างหายไป เดือนกว่าเนาะ เดือนไปกินยำปูม้านะครับก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ อ่า ที่เห็นมันก็คือที่หันใน YouTube ก็ เป็นคลิปเก่าๆของเรานะครับ
ตอนนี้อู้อย่างไรเลยครับเฮ็ด
<laughs> จานดิวเพชรครับ เผ็ด นัว น้ำห้าง เงาะครับ เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอจานดิวจะลุกไปกินน้ำ <laughs> สุดยอดครับหวาน สลัด กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ สำหรับกุ้งนะครับ กุ้งนี่จะมี ร้านนะครับ อยู่ร้านหนึ่งนะครับในเขตอำเภอนาหมื่นเนาะ ก็ เป็นเปิดเป็นโอกาสที่รีวิวร้านเลยแล้วกันเนาะ ก็เป็นร้านเจ๊ต่างนะครับอยู่ที่สี่แยกนาทานงเนาะ ร้านต่างจะเป็นขายพวกกุ้งสดนะครับกุ้งสดแล้วก็ จะเป็นอาหารเกี่ยวกับ อ่าพวกปูอัดหรือว่าเป็นลูกจิ้นนะครับ
ของสด
อืม ใครได้สนใจก็ ไป ที่ร้านได้นะครับ ดูร้านจะอยู่ข้างๆติดกับลุงแผนการเกษตรนะครับ อยู่ข้างๆนะครับ ก็เขาเข้าไปซื้อเลือกหาได้เลยครับ กุ้งก็จะมีหลายไส้นะครับไส้ เอ็กซ์ แอล ไส้ สอง เอ็กซ์ แอล เข้าไปติดต่อที่ เจตานนะครับร้านเจตานได้เลยครับ
เห็นมือแทรกมาเลย
อือ อือเนี่ยมัน อือ เผ็ดครับเผ็ดและฮ้อน บาปู จันที่โอกาสแล้ว
สู้ต่อสู้ต่อ
เป็นยังไง
เพชร กระดองครับ
อื้อหือ
นะครับ ครับวิธีกินกระดอง
อื้อหือ
นี่นี่แหละนี่แหละ เฮ้ย อย่างนี้ออกมา โอ้
อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ สุดยอดครับ
คลิปหน้าอาจจะเป็นกินแซลมอนกลางให้ก็ได้นะครับ
อืม ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามรับชมทางช่อง YouTube สบายสบายสไตล์บ่าวเหนือครับชื่อช่อง เข้าไปค้นหาใน YouTube ได้เลยครับ พิมพ์คำว่า สบายสบายสไตล์บ่าวเหนือนะครับ ก็จะเจอเลยนะครับ จ่องฮะ อื้อหือ กีมมันเนี่ยมันจีนมันหลายครับ อืม มีทั้งเนี่ยทั้งจีนนะครับ
นะครับเกมถ้าเกิดมันบอกแข็งนะครับ ถ้าแกะแบบง่าย เหนื่อยติดเนี่ยครับ
อื้อหือ
อย่าหมดนะครับ
อื้อหือ เนื้อเน้นๆ อื้อหือ
ครับ นี่อันสุดท้ายนะครับ ของของฝากแพรปีแพรน้องนะครับ โอ้บ่อยนะครับ แต่อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตาม คือช่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือด้วยนะครับ มา แพรปีแพรน้องครับ
อืม เอาละครับจานดิว <laughs> ตึงเพชรตึงให้นะครับจานดิว
สับให้รับห้องครับผม
<laughs> อ่า
นะครับดูเนื้อ เต็มเลยครับ
สุดยอดครับ หมดเลย เกียงตับ แซ่บนัว อืม
จานบอยอุพิษนะครับ หมดหมดเลยครับหมดนานนี่อ่ะ
<laughs> อืม สุดยอดครับสำหรับเมนูวันนี้ ถูกใจหลาย อื้อหือ เหี่ยออกครับ เผ็ด <laughs> ปกติบางเนี่ยก็เป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับ ถ้าไปกิน กับเบาเหนือได้หนึ่ง เพราะว่า เป็นคนมักเผ็ด <laughs>
สองนิ้วครับสองนิ้ว ป่วยแล้ว มาครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ ช่องสบายสบายสไตล์บอลเหนือนะครับ
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ถูกต้องครับก็
ถ้าสมมติว่าผมถูกใจ เดี๋ยวเนี่ยแต่นะครับซื้อปลาแซลมอนกินกลางให้ครับ
<laughs> อันนี้จานเดียวจานเดียวจะเอาปลาแซลมอนนะครับ ไปกินอยู่กลางให้ข้าวโพดนะครับ เพื่อปีเพื่อน้องทุกคนนะครับ ก็ฝากที่ตามเฮาสองคนตัวเองนะกันนะครับกับจ่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือเนาะ
ครับ ครับ
กาวันนี้ครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูยำปูม้าแล้วก็กุ้งสดเนาะ
เกลี้ยงเลยครับเหลือกระดองอันเดียวเลยครับ
<laughs> เรียกกระดอนเดียว ก็ฝากนะครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะฝากปีฝากน้องกูคู่กูคนนะครับ อ่า เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหนือด้วยกัน คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งติดตาม คลิปต่อๆไปของเราตัวเองนะครับสำหรับ อ่าช่วงนี้ก็ เข้าฤดูหนาวเนาะเข้าฤดูหนาวกับฝากพี่น้องกูกูคนนะครับ ฝากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเนาะ
เออลืมอย่างหนึ่งตันเต้า
เออ เออเนาะอย่างน้อยเนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูกาล กินสาหร่ายน้ำจืดนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะมา
ลับเท้าลับเท้าครับ
ริมนะครับลาบเทา
ไป ดูที่บางเท้าครับที่เขากินลับเท้านะครับ
อืม
เขาเนี้ยลำลำเลยนั่นคนนะครับ
อันนี้ก็ เป็นอ่าบ่าวเหนือก็เป็น เอฟ ซี ของบ่าวเท่านะครับก็ติดตามท่านมาตลอดนะครับการวิธีการ
ดูทุกวันครับ
โอเคเนาะ กับกะอู้ไปกะยาวไปเนาะสำหรับวันนี้เนาะเราสองคนกะลาไปก่อนฝากพี่น้องครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ อ่าฝากพี่ฝากน้องไว้ทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ